ความเดิมตอนที่แล้ว
เฮ้ยวอเตอร์ตายแม่จ๋า แม่ แม่ ไม่เอาแล้วแม่ โอ้วิ่ง ว้า
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคมีตึกถูกที่เฟดดี้แสดงว่าเราผ่านเฟดดี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับผมโอเคเอานะครับสวัสดีครับผมกาโบผม newzkung Game The Joy of Creation Reborn Rebirth Re อะไรก็ช่างมันนะครับผม part 2ยังมี2อีกแล้ว ที่ได้ part แรกก็ผมจะวายแล้ว โอเค เราดูสิว่าด่านอื่นตัวละครอื่นจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค อ๋อคือเปลี่ยนเป็นชั้นอื่น Ignite เหรอเดี๋ยวแล้วมันคือเผาปะช่าง คือเราต้องเก็บของ5ชิ้นแล้วเราเผาพวกนี้เหรอแบบเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผาคงเต็กให้ใช่ โอเคอุ้ยสว่างไง โอ้แต่นั้นทำไมตอนแรกมัน จะมีปัญหาเรื่องการขยับ ของผมอะคือตอนเล่นผมเล่นไปเรื่อยๆมันจะขยับหน้าต่างได้อะหน้าจอ มุมกล้องได้อะแต่แรกๆมันจะมีปัญหาเรื่องมุมกล้องทุกทีเลยคืออะไรไม่เข้าใจอะ เพราะอะไรวะ แล้วเดินมุมนี้แบบเดินเป็นเป็ดเลย ไม่ใช่เดินเป็ดเดินเป็นปูเลยแหว แล้วเราก็ตาย คือมันเดินมันหันซ้ายหันขวาไม่ได้อะเพราะอะไรอะ คือรอบแรกเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะ เนี่ยมันหันไม่ได้อ๋อ ต้องกดอ๋อต้องกดซ้ายค้างเหรอ What ต้องกดซ้ายค้างด้วย แล้วรอบแรกผมไม่ได้กดไม่ใช่เหรอ ช่างเถอะครับโอเคหาของง่ายชิ้นเหมือนเดิม แม่เจ้ากดซ้ายค้างได้เหรอเพิ่งรู้ โอ้ทางหน้าสีแดง คือมันมุมกล้องมันยาก หันมุมกล้องมันยาก คือต้องหยุดตลอดกดเมาส์ออก แม่ไม่อยากเล่นแล้วแม่ แล้วห้องมันขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ คือไปทางขวากันนะทางซ้ายรู้สึกไม่ปลอดภัยอะไร โอเควิธีเล่นก็คือพยายามจำแมปให้ได้ แล้วมันโดอะไรวะไม่เห็นของโดนะ มันดูไล่ของโดอยู่ที่เชิงอะนึกออกปะ โดอะไรมีอะไรโดบ้างอะนี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อนี่ไป เสียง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  เฮ้ยบ้าเอ้ย บ้าเอ้ยทำไมต้องมาแบบนี้ด้วยอ่ะไม่ อู้ตกใจ โปสเตอร์อย่างนี้เลยเหรอโอเค หลักๆก็คือพยายามจำตำแหน่งที่มันแปะของไว้อะ เดี๋ยวคือห้องนี้มันตันไม่ใช่เหรอคือทำไมต้องมาเอา เดี๋ยวแล้วคือถ้ามันรู้แล้วเราจะหนีทางไหนอ่ะคือมันเหมือนไม่ได้จับ เพราะเรามันเห็นเรามันจับเพราะว่าอยู่ใกล้มันแล้วมันก็จับเลยอ่ะ คือแบบมันไม่ใช่แล้วเนาะ ผมจะรู้ได้ไงมันมาตกใจโปสเตอร์นี่แหละ คือแบบมันยากปะ โอ้ อุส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  no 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 มันมาเร็วจังวะเดี๋ยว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 บอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมมันตามไปจังวะเอ้ารอดเลย ว้าวไม่รอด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  ไม่รอด ไม่รอด เวลามีแค่นี้ จะอะไรนักหนา โอ้ คือมันจะมีโอกาสได้หรือคือดูแมปมันเล็กกว่านะ แต่คือมันโอกาสเจอไอ้พวกไอ้กระต่ายบ้านนั่นก็เยอะกว่า <laughs> ไม่ เนี่ยเวลาหมดแล้วอ่ะหาของไม่เจอเลย หัวใจจะวาย <laughs> ทำไมดูน่ากลัวกว่า อีเฟดดี้เยอะเลยวะ โอ้เย่ เหมือนผมยังหาห้องไม่เจอมาผมว่า ห้องที่มัน อาจจะซ่อนอยู่หลืบๆอะไรอย่างนี้ ตรงนี้มีป้ามีห้องป้าทางยาวนี่หว่า คือทางยาวๆมันก็เยอะนะ ก็จะมีห้องไม่กี่ห้องอะ ที่มีของอยู่ได้ แต่แปลกที่ผมหาห้องพวกนั้นไม่ค่อยเจอ ผมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ทางยาวๆวนๆไปวนมา เอื้อบใครจะไปหยุดชะลอดูห้องได้วะ ห้องนี้มันเชื่อมต่อกับ ตรงนี้ ก็คือห้องใหญ่ ที่จะมีป้ายเฟดดี้อยู่นี้ แล้วก็เชื่อมกับโทรศัพท์ข้างหลัง ตรงนี้อ่าฮะ ตามตู้บางทีก็จะมี ทางนี้ทางนี้ชอบเจอ monster มันเลยไม่ค่อยมีโอกาสได้มา นี่มีห้องตรงนี้รถเข็นตรงนี้อันหนึ่ง เลี้ยวมาตรงนี้จะมีทางที่เราปกติจะผ่านมา แถวนี้ อ่าฮะ แล้วก็ข้างหน้า สวัสดีโอ้โหดูหน้าดิจ๊ะเอ๋ เกือบ ไม่รู้จะพูดอะไรกับเกมนี้ ฟ็อกซี่คือมัน endless หมดอ่ะมันไม่ใช่โหมด story ที่ผมต้องพยายามแล้วก็เก็บของก็จบอะไรเงี้ยมันแบบต้องแบบตามเวลาแล้วก็ เวลามันมีให้เท่าไหร่เนี่ย ไอโต <laughs> ไม่ใช่ไอโต attic หลังคาเขาเรียกว่าไงนะ ชั้นใต้หลังคาห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคาใหญ่พอที่จะเดินขนาดนั้นเลยวะ ห้องใต้หลังคาบ้านไหนวะเดี๋ยวขอดูสิ นาทีครึ่งนาทีครึ่ง ว้าย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ my goodness ไม่ให้เปิดไฟเลยเหรอ ไม่เปิดไฟเลยเหรอ โอเคเดินในความมืดก็ได้วะ โอเคตามนั้นมันไม่ให้เปิดไฟครับผม เดี๋ยวยังไม่เดินไปไหนเลย สปอนใกล้ไปหรือเปล่าวะ เลี้ยวก่อนเลยโอเค หนูหักเลี้ยวก่อนเลย โอเคของสว่างนี้เอาไฟเฉย คือแม่ แม่ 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 ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเพิ่งรู้ว่าตัวนี้วิธีใช้สู้คือต้องกดไฟฉายตอนที่มันวิ่งเข้ามานะครับผม ก็อยากลองดูว่ามันได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าก็คือเหมือนกดไฟฉายเพื่อให้มันแสบตาอะไรเงี้ย เนี่ยสมมติมันเข้ามาปั๊บแล้วเราอุ้ย เราหยุดแล้วมันไม่เห็นนะ ฮัลโหลฟ็อกซี่สวัสดี จะเอ๋เอ๋เอ๋วิ่ง โอเคนี่ไงคือเราต้องเปิดไฟเพื่อมันแสบตาครับผมโอเคประมาณนั้นแต่เราไม่รู้ว่าเราจะหาของ เดี๋ยว เอ้ยเกือบไปแล้วกด F กด F ไฟฉายกด F มากด F ไฟฉาย โอเครอมันตามันลุกโชนเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะหาที่จะกดไฟฉายได้ นะครับผม โอเคเราต้องดูว่ามันจะวิ่งมาเมื่อไหร่เตรียมกด F นะครับผม ใจเย็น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  แล้วผมจะรู้ไหมของไปไหนวะ คือต้องบอกว่ามัน ในที่ผมเห็นมันจะมืดกว่าที่คุณเห็นมากเพราะว่าผมจะปรับสว่างในโปรแกรมอัด นะครับผมโอ้โห โอเค ของมันสะท้อนแสงเพราะฉะนั้นผมจะพอเห็นอยู่ ใจเย็น ตันมัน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 ตัน มันมองตามมันเนี่ยเฮ้ยอย่าดิ โอ้ยใจเย็นๆโอเคผมจะพยายามหาของให้เจอนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ในโลกใบนี้คือมันมืดมาก คือโชคดีที่ของมันสะท้อนแสงได้ คือผมไม่สามารถที่จะเลี้ยวขวาได้เพราะถ้าเกิดเลี้ยวขวาปั๊บปุ่มมันจะอยู่ปุ่มไฟฉายมันอยู่ปุ่มอยู่ F ไงมันจะอยู่นิ้ว <laughs> คือผมเลี้ยวขวามัน โอเคถ้าเกิดผมเปิดไฟฉายตอนที่มันไม่ตาสว่างปั๊บมันจะ เห็นผมนะครับผม โอ้โอเคก็คือผมต้องห้ามกดไฟฉายเปิดตอนที่มันอยู่นิ่งๆเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยแล้วเปิดตอนตามขาวๆแต่เปิดไฟซ้อนแสงมันได้ไม่รู้ว่าตัวอื่นได้หรือเปล่านะ ผมต้องพยายามดูแผนที่จำแผนที่ไว้ดีอ่ะ เพราะว่าผมจะได้ กด F ถูกต้องเพราะว่ากด ยังไงดีวะ มันต้องจำแผนที่ได้เพราะว่าจะได้ถอยหลังแล้วว้ายอย่า ถอยหลังแล้วเลือกจุดถูกอ่ะ ว่าจะไปทางไหนแล้วหาของให้เจอ ของมันจะสะท้อนในที่มืดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับผม แล้วตอนที่มันตาขาวๆมันจะวิ่งช้าด้วยเดินช้า เดี๋ยวติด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  โอ้ยอย่า ไหนว่าของหาไม่เจอเดี๋ยวปิดไฟฉายก่อน หาของไม่เจอข้างหลังนั่นของปะ น่าใช่นะ เรามันตาสว่าง ตาสว่างยังจ้าเธอจ๋าเวลาก็หมดแล้ว <laughs> โอเคนี่ของปะ ไม่ใช่เหรอกรรมเหรอ เราจะหาเจอชาตินี้หรือชาติหน้าเนี่ย เนี่ยคือผมต้องพยายามจำแมปให้ได้แล้วก็วิ่งถอยหลังอย่าโอเคไปไปไปปิด ไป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  ดูว่ามีเรโดได้ไหม ไม่มีเลยงั้นเหรอ สวัสดีฟ็อกซี่ใจเย็นนะใจเย็นนะ คือมันมืดมากคือแบบผมต้องเพ่งตามองแล้วผมปวดตาเนี่ย คือแบบ มันเป็นไปได้เหรอเกมนี้ <laughs> คือของมันอยู่ไหนผมไม่เห็นเลยนะของมันซ่อนอยู่ไหนวะ นี่โอ้โหอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเห็น โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> คือเนี่ย คือผมเล่นไม่ได้ถ้า อะไรของมึงคือโอ๊ยอ๋อเดินชนก็ไม่ได้ โอเคพอแล้วครับผมโอเคผมเข้าใจวิธีเล่นแล้วแต่คงเล่นไม่ได้จริง <laughs> แต่ว่าอ่ะหลักการนี้ก็นะ ไปลองเล่นกันเองแล้วกันนะผมกับเกม The Joy of Creation Rebirth นะครับผม โอเคนะครับสีทำไปเลยบ๊ายบายไม่เอาแล้วปิดประตูไปซะปิดไปซะ